สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับแอดมินโซเรียวนะครับ วันนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลายคู่เลยครับที่น่าสนใจนะครับ อ่ะวันนี้นะครับแอดจะยกให้สองคู่นะครับ คู่แรกคือคู่เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ เตะตอน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้นะครับ ก็มาดูแมตช์ล่าสุดของเวสต์แฮมกันก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะแมตช์ล่าสุดนะครับเวสต์แฮมบุกไปเยือนเลสเตอร์นะครับจบเกมเสมอไป สองสอง นะครับแล้วก็เปิดบ้านพบวัตฟอร์ดชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็บุกไปเยือนนะครับ ฮาริส เอฟ ซี นะครับจบเกมเสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นฟุตบอล เอฟ เอ ครับนะครับแล้วก็นัดต่อมานะครับ แมนยูอาบุกไปเยือนแมนยูนะครับแพ้แมนยูไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดบ้านพบกับลีดนะครับรอบนี้แพ้ลีดไปสองประตูต่อสามนะครับ ส่วนนัดล่าสุดของนิวคาสเซิลบ้างนะครับนิวคาสเซิลนะ อ่านัดแรกเลยนะครับเปิดบ้านพบแอตตันนะครับชนะแอตตันไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เปิดบ้านพบเอเวอร์ตันนะครับ ชนะเอเวอร์ตันไป สามศูนย์ นะครับแล้วก็เปิดบ้านพบกับลีดอ่าบุกไปเยือนลีดนะครับบุกไปเยือนลีดชนะลีดไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เปิดบ้านพบวัตฟอร์ดเสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็เปิดบ้านพบกับคิมอ่าคัมบิสนะครับเป็นฟุตบอล เอฟ เอ นะครับก็แพ้ไป หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ จะพูดว่านิวคาสเซิลฟอร์มดีกว่านะครับฟอร์มดีกว่าเวสต์แฮมนะครับแต่วันนี้เปิดบ้านของเวสต์แฮมนะครับต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไง Head to Head ทั้งสองทีมนี้นะครับบ้านนิวนิวแพ้บ้านนิวนิวชนะนะครับบ้านเวสต์แฮม เวสต์แฮมแพ้นะครับบ้านนิวนิวเสมอบ้านเวสต์แฮมแพ้จะพูดว่าเวสต์แฮมหน้าบ้านหลังบ้านนี่ โดนนิวกดตลอดนะครับเป็นอะไรที่แปลกมากนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลนี่เจอทีมใหญ่นี่โค่นทีมใหญ่ตลอดแต่ถ้าเกิดเจอทีมเล็กนี่ สิเกียบทุกทีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาในเว็บนะครับว่าคู่นี้เว็บเปิดราคาอะไร แอดจะได้ให้ถูกนะ อ่ะ มาดูคู่นี้นะครับราคาในเว็บนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก อ่ะนี่เวสต์แฮมเว็บเปิดให้เวสต์แฮมต่อครึ่งควบลูกนะครับ ต้องมีอะไรแน่นอน <laughs> ต้องมีอะไรแน่นอนนะครับเปิดแบบนี้นะ คู่นี้แอดชอบเวสต์แฮมไม่ได้ชอบเวสต์แฮมชอบสูงครับพอเวสต์แฮมเจอกับอะไรสกอร์สูงตลอดนะครับน้อยครั้งที่สกอร์จะต่ำคู่นี้แอดมั่นใจใส่สกอร์สูง สองจุดห้า ไปได้เลยนะครับลุ้นกินเต็มได้เลยนะครับ ลุ้นกินได้เลยนะครับเพราะว่าสองลูกมีแน่นอนลุ้นเม็ดที่สามเอานะครับลุ้นเม็ดที่สามอาจจะจบ สองหนึ่ง หนึ่งสอง หรืออะไรทำนองเนี้ยน่าจะเป็นไปได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับที่แอดจะให้นะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันนะครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันมาดูกันนะครับว่าแอดจะให้คู่อะไร อ่าเป็นคริสตัลพาเลซพบกับเชลซีนะครับ แมตช์ล่าสุดของคริสตัลพาเลซนะครับบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเสมอนะครับบุกไปเยือนนอริชเสมอนะครับแล้วก็เปิดบ้านพบกับ ฮาชูพูนะครับเสมออ่าชนะไป สองศูนย์ นะครับแล้วก็เปิดบ้านพบลิเวอร์พูลแพ้ลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ แล้วก็เปิดบ้านพบ อ่าไม่ใช่เปิดบ้านบุกไปเยือนไบรตันโอ้โหวันนี้แอดลิ้นพันไปหมดเลยบุกไปเยือนไบรตันนะครับก็เสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนแมตช์ล่าสุดของเชลซีนะครับเปิดบ้านพบ พามิลัสนะครับเป็นฟุตบอลฟีฟ่านะครับก็คือเสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นฟุตบอล เอฟ เอ นะครับเปิดบ้านพบพีมัสก็เสมอไป หนึ่งหนึ่ง แต่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เปิดบ้านพบสเปอร์ชนะไป สองศูนย์ นะครับแล้วก็วันนี้นะครับบุกไปเยือนอ่าแล้วก็บุกไปเยือนไบรตันนะครับ เสมอไป หนึ่งหนึ่ง แล้วก็บุกไปเยือนอ่าแมนซีนะครับจบเสมออ่าโอ้โหลิ้นพันไปหมดเลยแล้วก็บุกไปเยือนแมนซีนะครับแพ้แมนซีไป ศูนย์หนึ่ง นะครับก็ถือว่า เชลซีช่วงนี้ฟอร์มตกไปเยอะนะครับไม่เหมือนต้นฤดูกาลเลยนะครับ อ่ะ head to head สองทีมนี้นะครับบ้านเชลซีเชลซีชนะขาดบ้านคริสตัลเชลซีชนะขาดบ้านเชลซีเชลซีชนะขาด บ้านคริสตัลเชลซีชนะไป สามสอง นะครับแล้วก็บ้านเชลซีเชลซีชนะไป สองศูนย์ นะครับเรามาดูราคาในเว็บนะครับว่าคู่นี้เว็บเปิดราคาอะไร นะจะได้ให้ถูกจะได้วิเคราะห์ให้ถูกนะ คู่นี้นะครับ คู่นี้นะครับเดี๋ยวแอดดูแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแอดดูแป๊บหนึ่งนะ เอ่อคู่นี้นะครับ ราคา เชลซีอยู่ไหน คู่เชลซีนะครับเปิดราคาครึ่งควบลูกนะครับ เชลซีต่ออยู่ครึ่งควบลูกวันนี้แอดมั่นใจต่อเชลซีลุ้นกินเต็มได้เลยนะครับ ต่อเชลซีลุ้นกินเต็มได้เลยอ่ะสำหรับวันนี้นะครับให้ใส่สูงคู่เวสต์แฮมนะครับแล้วก็ให้ใส่ต่อเชลซีราคาครึ่งควบลูกเดี๋ยวไงคลิปหน้าเรามาดูผลกันนะครับสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ